สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้นะครับ พามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้อง ในคลิปนี้มีแต่เด็ดๆนะครับพี่น้องบุคคลสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเด้อ เป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดประกอบนะครับเป็นชุดเน้นเพิ่นเน้นๆกันไปอีกครับเพิ่นว่า16 ตุลาคม 054 พี่น้องครับขยายก่อนบ่เทื่อว่าพี่น้องเพิ่นบ่เห็นเนาะ054 50 54กับ04เด้อนะครับอาจารย์แอดประกอบพี่น้องครับ16 ตุลาคม แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้เพิ่นว่าเลขล็อกกอง นะครับงวดประจำวันที่16 ตุลาคมพี่น้องครับนี่ก็ได้เนาะ ขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งนะครับ60แล้วก็245เด้อพี่น้องเด้อ60ก็245พี่น้องผม อาจารย์แอดเศรษฐาพี่น้องครับ รูด9นะครับ93 90 99 94 91และ98นะครับเน้นลางวสันนะครับอาจารย์แอดเศรษฐา พาพี่น้องมาที่แอดพัดนะครับพี่น้องครับใบนี้ที่เพิ่นเน้นเนาะ เน้น2พี่น้อง201นะครับ20 21กับ01ที่แดงเห็นเพิ่นโพสต์นะครับเพิ่นว่ามี3ตัวอยู่ในคอมเมนต์แต่ว่าที่แดงก็ลืมตัวละนะครับว่าสิแคปมาฝากพี่น้องอยู่ ก็เลยได้เอาตั้งแต่ชุดที่เพิ่นเน้นให้นี่นะครับที่เพิ่นโพสต์ขึ้นเนาะ นะครับข้อมูลแนวทางของแอดพัด อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางนะครับของ แอดทอนพี่น้องครับแอดทอนตำราพารวยเพิ่นว่าเป็นงวดแรกว่าซั่น ก็แสดงว่าเรานี่เป็นย้อนหลังเนาะนะครับงวดนี้80พี่น้อง82 84นะครับ90 92 94เด้อ16 ตุลาคม68นะครับแอดทอนตำราพารวย แนวทางของกุ้งกรอบนะครับพี่น้องครับชุดเต็มเพิ่น95 96 98 68 16 18 35 36 19และ13นะครับของกุ้งกรอบพี่น้องครับ ของอาจารย์สำลิดนะครับใบนี้เนาะเด่นเก่าพี่น้อง1 9 4 9 1กับ94นะครับเพิ่นจับตั้งแต่91กับ94แต่ว่า14นี่เพิ่นบ่จับ1441นะครับคันพี่น้องคิดมักนี่จับตืมโหลดเด้ออาจารย์เพิ่นบ่ได้จับ บัดสุโตนั่นนะครับ พาพี่น้องมาที่แนวทางของอาจารย์สมาร์ทพี่น้องผมนะครับอันนี้เป็นข้างบนเพิ่นเด้อ นะครับข้างบนตรงๆเพิ่นว่าจังสั่นเด้ นั่งนักนี่634กับ654พี่น้องครับ เน้นกมูว่าซั่นต่อไป ถ้าลงมาได้เป็นจุดกันเนาะเนี่ย631 632 635นะครับ651 652แล้วก็655นะครับอันนี้เป็นสำรองนะครับรองลงมาจากตัวกันอีกว่าซั่นเถาะนะครับสำหรับชุดนี้3ตัวเนาะนะครับของอาจารย์สมาร์ทคนเหนือมังกร แล้วก็ถัดมาอันนี้เพิ่นว่าเป็นข้างล่างนะครับ90 94 95นะครับอันนี้เน้นกว่าหมู่นะครับเม็ดเดียวนี่94นะครับ กัน60 64 65 30 34กับ35เด้อนะครับของมูลแนวทางของอาจารย์สมาร์ทพี่น้องครับ บาทนี้มาที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เสคมนะครับอันนี้เป็นข้างบนเพิ่นพี่น้องครับวิ่งบน1เพิ่นให้มา2หางซ้ำนั่นเด้พี่น้องให้41กับ71ซ้ำนี่ นะครับอาจารย์เสคมเนาะนะครับอันนี้เป็นวิ่งบนพี่น้อง แล้วก็ถัดมา ใบนี้เป็นวิ่งล่างนะครับวิ่งล่างเก่าพี่น้องครับล่างเด้อนะครับเนี่ย เก่านะครับ29กับ39พี่น้องผม29และ39เด้อ16ตุลาคม68นะครับพี่น้องครับนี่ข้างบนนี่41กับ71นะครับข้างล่างนี่29กับ39อาจารย์เสคม บาทนี้พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของคนคอหวยนะครับเลขล่างเพิ่นพี่น้องครับวิ่ง6รอง0เนี่ยนะครับ เพิ่นจับ6 4 61 60 63 01 09 08 03 ตัวเด่นกมูนี่มัน64นะครับตัวรองนี่มัน03เด้อพี่น้องเด้อนะครับเฮียจัดให้เนาะนะครับคนข้อหวย เนี่ยนะครับ แล้วก็เพิ่นให้มาเป็นโค้งสุดท้ายพร้อมเลยพี่น้องข้างล่างนี่เอาไปเบิ่งกันนะครับ โค้งสุดท้ายที่เพิ่นเน้นให้ก็คือนี่ล่ะนะครับพี่น้องครับ วิ่ง6ล่อง0เนาะนะครับ63กับ03นี่แล้วนะครับพี่น้องครับเอาตะกี้นี่เพิ่น โอ้นะครับใบนี้เพิ่นเน้นให้64เนาะ63เพิ่นบ่ได้เน้น64กับ03แต่ว่าบัดเพิ่นโค้งสุดท้ายแท้ๆนี่เพิ่นเน้น63กับ03พี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของคนคอหวยเด้อ แอดต้นไหวพี่น้องผมบนล่างนะครับ00111540นะครับจะทางนี้เนาะจะทางนี้57 58 71กับ73พี่น้องผมข้อมูลแนวทางของแอดต้นไหวมี2ใบพี่น้องใบนี้ใบแรกนะครับใบนี้บนล่าง แล้วก็ถัดมาใบนี้กับบนล่างคือกันนะครับ02 27 60 21 62กับ67นะครับแอดต้นไหวพี่น้องครับ แล้วก็ใบนี้เนาะนะครับเพิ่น แบ่งปันที่แดงคืออ่านสื่อเพิ่นบ่ออกเนาะซั่นเด้942พี่น้องครับ924นะครับ249 259 594และ945เบื้องแล้วนี่ก็สิเป็นเลขประมาณ3หางเนาะพี่น้องเนี่ย942และก็259กับ594นี่แหละนะครับ โอ้มี249ก็เลขตัวเดียวกันตัวนี้นะครับอวยไปอวยมา ครับ ขอมูลแนวทางใบนี้ก็ได้ขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ ดอกไม้และสายลมพี่น้องครับ16ตุลาคม18และกะ3ตัว918เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ18แค่918พี่น้องครับดอกไม้และสายลม อันนี้เพิ่นว่าเลขมีที่มานะครับพี่น้องครับพี่น้องเพิ่นสิถามว่า มาแต่ไสล่ะที่แดงเพิ่นสิว่าเนาะจักพี่น้องนะครับเพิ่นว่าจังซั่นเด้ขออนุญาตเอามาสู่เบิ่ง พี่น้องผมนะครับ796 596 97กับ96เพิ่นเน้นที่596เด้อนะครับสำหรับใบนี้ เอาพาพี่น้องมาที่อาจารย์จุ๋มจัดให้พี่น้องผมนะครับ64 51 53 29 75 68 93 14 45 89นะครับแล้วก็3ตัวพี่น้องครับ546 453 892 429และ668นะครับจุ๋มจัดให้ ข้างล่างของอาจารย์แอดมิดพานุพงศ์นะครับพี่น้องครับ24 28 29 44 48 49เด้อ แอดมิด พาพี่น้องมาที่ใบนี้นะครับเพิ่นว่า ปูมักหาว่าซั่นบารมีปูจันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเด่น3กับ5พี่น้อง30 34 36 37 39นะครับ50 54 53 58กับ59พี่น้องครับ บารมีปู่จัน แนวทางของละออนเหนือนะครับ16ตุลาคมพี่น้องครับ ข้างบน845 847 45 47 57 25 27กับ55พี่น้อง นะครับแล้วก็ข้างล่าง18 08 17 16 07กับ06นะครับข้างบนเด่น4กับ5ข้างล่างเด่น8พี่น้อง ข้อมูลแนวทางของละอ่อนเหนือนะครับ แนวทางของอาจารย์เด่นนะครับวิ่ง5กับเก่าแต่ว่ารูดหาพี่น้องผม759 467 357 269 5967 89 57 68 65 47 58 69และ46นะครับพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์เด่นใบนี้ ถัดมาใบนี้เพิ่นเน้นนะครับ759 59 57กับ97อาจารย์เด่น เอาพาพี่น้องมาที่ใบนี้เด้อนะครับข้อมูลแนวทางของแอดต้นสนพี่น้องผมเนาะเสือตัวที่12ของแท้พี่น้องครับของแท้เด้อใบแท้ นะครับพี่น้องครับ3ตัวเม็ดเดียวที่เพิ่นให้มา964นี่นะครับ964ส่วนว่า726นี่เพิ่นกันดอกนะครับนี่แต่ว่าเม็ดเดียวซะแท้เพิ่นให้มานี่964เด้อพี่น้องเด้อเด่น6พี่น้องครับ69 94 64 97 26 61กับ67นะครับ2ตัวเด่นกมูก็เป็น64นี่แหละ3ตัวนี่เม็ดเดียว964เด้อพี่น้องเด้อ นะครับของอาจารย์แอดต้นสนเนาะ ของแท้ 100% พี่น้องผมเสือตัวที่12 16ตุลาคมนะครับมักน้ำเพลินกะจวดจาดเลาะหาลอตเตอรี่นะครับผู้ใดได้ยิ้มได้หัวมีส่งมีหมานน้ำเพลินกันนี่ละมองแบ่งปันน้ำใจก็ได้ นะครับอาจารย์แอดต้นสนพี่น้องครับ ที่แดงพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมบัตินะครับเป็น3โตข้างบนของเพิ่นเด้อแข่น3หางพี่น้อง875 759และ675โชคดีมีตังเพิ่นว่าข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมบัติ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อนะครับพี่น้องครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจทิดแดง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยทีเดียวเนาะนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้ออาจารย์ครับทุกๆรูปภาพนั่นล่ะเอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ